เรียนครับข้อนี้มีวิธีคิดอะไรอย่างไรไปดูกันนะครับอ่ะไปเลย ข้อนี้นะครับนักเรียนอาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะคำว่า fixes ไม่ใช่เป็นเฉพาะเป็น verb เนาะอันนี้ถือว่าเป็นคำนามได้นะครับ แปลว่าวิธีแก้ไขนะวิธีการแก้ไขนะครับ เอาคำไหนมาใส่ตรงนี้ได้อาแน่นอนตรงนี้มีนะ Some functions of our web are to identify with นะครับ applications and then หลังจากนั้นต้องทำอะไร มันต้องเป็น verb เหมือนกันน่ะนักเรียน มันต้องเป็น verb เหมือนกัน โอ้โฮ ง่ายมากเลยนะ ง่ายมากเลยนะ ข้อไหนไม่ใช่ verb ตัดทิ้งครับ ข้อ A และข้อ D dog เหลือ prioritize กับ prioritize ed อา prioritize กับ prioritize ed ตอบอะไรดีระหว่าง B กับ C คำตอบของข้อนี้ก็คือข้อ ข้อ B นั่นเอง โอ้ มันมีความเชื่อมโยงกันครับนักเรียนก็คือตรงนี้เราเห็น to แล้วตามด้วย verb infinitive เนาะ verb มันไม่ผัน ตรงนี้ก็ต้องตามด้วย verb infinitive แล้วก็ verb ไม่ผันนั่นเองนะครับ หรือว่า verb ไม่ผันนั่นเองก็คือคำว่า prioritize นะครับ Some functions of our web team are to identify problems with applications and then prioritize fixes นั่นเองคำตอบคือข้อ B boy จ้าจ้า.